สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ ขอเริ่มกันที่พระเหรียญก่อนเลยนะคะ รายการที่ 1 เริ่มกันที่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีพ.ศ. 2521 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทีมนะคะ ใต้ร่มเย็นเสา5ปี 2526 นะคะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ นี่ด้านหลังเป็นผิวเรียบนะคะ องค์นี้สวยๆนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ นี่เคลือบกระเบื้องสวยๆแตกรายงาแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังมีรอยกดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ นี่หน้าอย่างหนุ่มเลยนะคะ พี่เหรียญนี้ ต่อไปนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ หรือว่าแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ด้านหลังนะคะ เป็นผิวเรียบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะอนุสรณ์สร้างอุโบสถวัดพับพานนทบุรีนะคะปีพ.ศ. 17นะคะสุสานไตรลักษณ์องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่9นะคะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะหลวงปู่ทิมนะคะฉลองอายุครบ8รอบปีพ.ศ. 2518นะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ เฮ้ย รายการที่9นะคะรายการที่9นะคะหลวงปู่ทิมต่อไปนะคะรายการที่10นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังตัวหนังสือนะคะองค์นี้เป็นเนื้อพ่นสีทองนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะด้านหลังเป็นรอยกดพระสมเด็จนะคะนี่เหมือนมีสมเด็จ2หน้า2ด้านแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะเป็นเหมือนพระกิ่งนะคะถือดอกบัวนะคะนี่ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นรูปหล่อนะคะพระกิ่ง น่าจะเรียกว่าพระกิ่งนะคะถือดอกบัวนะคะองค์นี้รายการที่12นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่13นะคะเป็นพระวัดท่าซุงนะคะเนื้อคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะที่ระลึกในงานส่งน้ำปี2517นะคะวัดช่องแค องค์นี้นะคะเป็นรายการที่14นะคะต่อไปรายการที่15นะคะเป็นพระสมเด็จขี่ไก่นะคะนี่ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังเรียบนะคะ หลวงพ่อปานนะคะพี่องค์นี้นะคะรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะนะคะเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะปีพ.ศ. 2511นะคะอายุ82ปีนะคะเป็นรายการที่16นะคะต่อไปรายการที่17นะคะเป็นสิงห์นะคะสิงห์หลวงพ่อกล้วยนะคะนี่เป็นสิงห์ดอนะคะใส่ไว้ในกรอบโชว์องค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่17นะคะต่อไปรายการที่18นะคะเป็นพระสุวรรณมณีนะคะเขียนปีพ.ศ. 69นะคะด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะเป็นเหรียญตาสัญลักษณ์นะคะด้านหนึ่งเป็นรูปช้างนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 15 อายุ 70 ปีนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพระแม่โพสพนะคะ องค์นี้รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบองค์นี้ออกวัดช้างเผือกนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ปี 2519 นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ปีพ.ศ. 2517 นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ เอ้ย 23 ต่อไปนะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญองค์นี้รายการที่ 24 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหน้าเป็นพระสององค์แบบนี้นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรร่างนะคะ ปีพ.ศ. 2517 นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2518 นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ตรง สังคติมีตอกโค้ดนะคะ แล้วก็มีตอกโค้ดตรงพื้นแบบนี้นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดโบสถ์โพทอง ปี 2518 ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแตกลายงาสวยๆ ด้านหลังไม่มีตำหนินะคะ เป็นหลังเรียบ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระผงนะคะ ใส่กรอบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่31นะคะเป็นพระปิดตากนกข้างฝังตะกรุด1ดอกหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็นยันตัวสี่เหลี่ยมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่31นะคะ รายการที่32นะคะเป็นพระ ซุ้มกอนะคะซุ้มกอไม่ตัดปีกนะคะนี่รูปทรงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่32นะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะเป็นพระรอดนะคะ พระรอดนะคะองค์นี้นะคะรายการที่33นะคะ รายการที่34นะคะเป็นรูปทรงพระสมเด็จนะคะอยู่ในกรอบนะคะพิมพ์เล็ก องค์นี้นะคะเป็นรายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะเป็นสมเด็จเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะด้านหลังเป็นพระน่าจะพระรอดนะคะองค์นี้นะคะรายการที่35นะคะ ต่อไปรายการที่36นะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อผิวมีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ รายการที่36นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะเป็นจอบพิมพ์เล็กเปิดโชว์ผิวด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ รายการที่37นะคะต่อไปรายการที่38นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่39นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะเนื้อดินแบบนี้เลยนะคะ รายการที่40นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่41นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะองค์นี้ชื่อรุ่นพิเศษปี2517นะคะเป็นรายการที่41นะคะ รายการที่42นะคะเป็นเหรียญ ล็อกเก็ตนะคะหลวงปู่มหาศิลาด้านหลังมีฝังมวลสารนะคะองค์นี้เป็นรายการที่42นะคะ รายการที่43นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่44นะคะองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ รายการที่45นะคะ รายการที่ 46 องค์นี้เนื้อผิวแตกลายงานะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ 9 ชั้นนะคะ รายการที่ 48 สมเด็จมีหน้ามีตานะคะ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ รายการที่ 49 นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ 80 ปีนะคะ ปีพ.ศ. 2513 นะคะ องค์นี้รายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ